จริงไม่ได้อยากคุยนะแต่แต่ก็พูดได้บางเรื่องพูดได้แหละทำไมจะพูดไม่ได้พวกมึงต้องฟังกูพูดเพราะพวกมึงโง่ ไม่ใช่หรอกลูกทำตัวไม่ค่อยดีไงหมายถึงว่าลูกในหลวงแกนะ ทำตัวแบบว่าไอในหลวงเนี่ยเวลาจะออกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็ต้องปิดช่องใช่ไหมไอเราเป็นมึงเป็นลูกใช่ไหมล่ะเขาเป็นลูกไงไอ้นั่นอะพวกอะไรเงี้ยเป็นลูกใช่ไหมไออย่างพระเทพนี่ก็ทำตัวธรรมดาติดดินเหมือนพ่อเหมือนพ่อแม่พ่อเขาเหมือนพ่อแม่เขาทีนี้ไม่รู้จักดูรูปอดีตบ้างอะไรบ้างว่าเหนื่อยมาใช่ไหมไอที่ไอที่ถอกเดินทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ย ลอกสวนไรนาบ้างอะไรบ้างก็ทำแบบว่างกๆนั่นแหละทำแบบคนงกนั่นแหละแต่ทีนี้สันดานไงสันดานชาวนาชาวสวนเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้เรียนไม่ได้รู้ความหมายของคำพูดมาตามพ่อตามแม่เหนื่อยมาใช่ปะพ่อแม่ด็อกเตอร์จะเป็นคนที่ทำไม่พูดใช่ปะก็ถึงบอกว่าเกษตรกรหลายท่านที่ อ่าชาวสวนชาวไร่นะที่ได้พวกแบบว่าด็อกเตอร์อะไรแบบวุฒิอะนะไม่คุยกับมึงนะไม่ได้คุยกับพวกมึงนะนะหมายถึงว่าได้มาเลยอะนะโดยที่ทำไม่พูดอะนะก็คือด็อกเตอร์ใช่ไหมเป็นด็อกเตอร์ตั้งแต่ยังไม่ต้องศึกษาแต่ทีนี้คือไอไอแนวทางหวังดีเนี่ย <laughs> แนวทางหวังดีทำไมจะทำไม่ได้ไอไอหลายครั้งเนี่ยอย่างอย่างลีน่าจังจังไรบ้างอะไรบ้าง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ลีน่าจังลีน่าจังฉันไม่ทราบนามสกุล <laughs> แต่แต่ว่าจังไรนามสกุลเด็ดมากลอง ไม่รู้เหมือนกันไม่กลัวฟ้องอะทำไมอะกูดีจริงอะเออ อะไรมึงกูไม่เล่นด้วยนะหมายถึงว่า หมายถึงว่าไม่เล่นด้วยไงหมายถึงว่า ลงสมัครเนี่ยรู้ไหมคนรู้ไหมว่าไม่ได้เด็กก็เด็กก็ด่าเด็กหรือผู้ใหญ่ทั่วไปที่ไม่เข้าเข้าเข้าใจเข้าข้างอะไรมากมายก็จะพูดลงทำไมยังไงก็ไม่ได้ยังไงก็ต้องมาเพื่อไทยไทยรักไทยใช่ไหมใช่ไหมพรรคกูเลยพรรคกูเลยเลือกกูเลยเดี๋ยวถ้าพลเอกประวิตรกูจะไล่ออกเลยเพราะว่าพรรคกูเป็นพรรคเข้าข้างคนที่ทำตัวไม่มีตังค์ไม่ใช่เลยหรอกหลายคนเลยนะดูแนวโน้มว่าจะมีมากกว่านี้เยอะ <laughs> ดูดวงไงต้องพูดแนวให้ความหวัง มาดูกับกูก็ได้ <laughs> ดูกับกูเครียดอะไรความหวังไงแบบว่าเนี่ยจะดูให้ดูอะไรเป้ากางเกงตำรวจ <laughs> ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะไม่รู้มันไปใส่ตามใครชุดข้าราชการไงมันจะเบิกงบไว้ <laughs> มันจะเบิกงบไว้มึงอ๋อนะซื้อหนังสือพิมพ์มาตัดให้แมวกินไงแมวข้างนอกบ้านด้วยนะตัดเป็นแผ่นๆแบบเนี้ยแล้วก็วางให้แมวกิน มีค่านะจ๊ะฉบับเป็นสิบบาท ไม่ใช่อะไรหรอกอ๋อเป้ากางเกงตำรวจใช่ปะ ใส่ให้มันหลวมออกมาหน่อยทุเรศทุลังจริงพวกมึงเนี่ย ต้องตึงเปียะพ่อมึงตายให้เขาสอนมึงอย่างนั้น ใส่ออกมานิ้วครึ่งนิ้วเลยออกมาทุเรศทุลังจริงเลยมึงดูในหลวงใส่กางเกงแล้วมึงไปตัดตามไปมึงอย่างโง่ให้มากถ้าในหลวงทำอะไรมึงทำตามมึงก็ไม่โดนด่าดิมึงอย่างโง่ดิ อีควายเขาจะด่าได้ไงตัวเขาทำมึงโง่ใช่ไหม บัฟฟาโลจะฆ่าพวกมึงออกจะฆ่าพวกมึงทิ้งด้วย อย่าไปคิดอะไรมากงานหลวงมีกาแฟกาแฟก็นั่งกินไปถ้ายังยังไม่คิดพัฒนาอะไรอ่ะนะหมายถึงว่าจะเลื่อนขั้นใช่ไหมล่ะ <laughs> <laughs> ยาก ไม่ยาก ไปไปหาความสามารถเสริมมาถ้าเป็นมึงมึงทำไงถึงจะเลื่อนขั้น ดีจริงให้เลื่อนเลยอย่าไปอายอย่าไปฟังข้ามหัวได้ยุคกูมึงจะทำไมข้ามได้ให้ดีจริงอ่ะข้ามหัวได้เลย ข้ามได้ไหมข้ามได้มึงคิดจะทำดีจริงอ่ะนั่นแหละที่บอกว่าพวกคดีคดีไงที่ทำเกินหัวหน้าพรรคนะก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคเยอะแยะ ก็ข้ามหัวนั่นแหละมึงอย่าไปคิดว่าข้ามหัวดิเรื่องดีทำไปเถอะใครจะไปว่ามึง ทำตามในหลวงไม่มีใครว่าแล้วในหลวงทำอะไรมึงไปดูภาพไปแล้วก็ทำตาม มึงได้เลื่อนขั้นแล้ว <laughs> ใครจะเลื่อนให้มึง <laughs> เดี๋ยวถ้ามีอำนาจเดี๋ยวเลื่อนให้ฝันเบื่ออีควายกูไม่มีเงินเดือนเลยโง่อีพวกมึง <laughs> ตลกอ่ะอาบน้ำแหละ อืมผิวก็จะดีขึ้นเทียบผิวแล้วจ้าทาครีมผิวดีทุกกูเลยป้าทำงานโรงงาน <laughs> สมหน้าอะไร ไม่ได้สมหน้าหรอก เด็ก